เมื่อในเฮาว่างเฮาใคร่หาตีเย็นๆนั่งหึงๆเพราะว่าเฮาแต่ได้นั่งพิมพ์แชตตอบไปก็ตีมาคอมเมนต์ปันกำลังใจน้องตุนฟันโตว่าแต่เฮาแต่การนั่งร้านไหลหลีไกลในเลย The Baristro Asian Style หลังมอขึ้นจื้อว่าหลังมออำโลโกว่าอำมีตีจอดรถมาต้วยลานจอดรถเปิ้นก่อนค่ะลานจอดรถตีจอดรถน้ำเป็นนายแสดงว่าลูกค้าเปิ้นนำแน่นอนมาถึงก็ซื้อคูปองก่อนก็แปดสิบบาทคูปองในจ่ายแต่เงินสดหรือว่าซื้อนำไรเลยร้านเปิ้นมีสองโซนค่ะโซนแรก Speed Bar เน้นกาแฟเครื่องดื่มเบเกอรี่กาแฟไก่ในรสชาติลีกูเมลแถมเปิ้นมีเม็ดกาแฟปั่นซื้อมือเฮือนจอมโซนที่สองเป็น Slow Bar เน้นดริปกาแฟกับชาเขียวแต่เมื่อในเฮาย้อนเลิก Slow Bar ค่ะมันตัวเงียบอ่ำวุ่นวายหลีค่ะส่วนเมนูเมื่อในเฮาย้อนสั่งเป็นชาเขียวค่ะหันเปิ้นลาดว่าชาเขียวละมุนโดดเด่นสายชาเขียวห้ามพลาดโดดเด่นอำแพ้กาแฟเลยแต่ก็ต้วยค่ะตีในๆมันเหมือนจึงหยุดเวลาไหลมันสงบเพลินกับการพิถีพิถันในการชงชามากเมื่อในตุ้นเลิกกินกับมัทฉะชีสเค้กอ่ำหวานจนเลี่ยนคือมันเข้ากันมากมากำตุ้นป้ากับต้วยข้างๆตีในเปิ้นมีแห้งใจแบบสวนญี่ปุ่นมีการตกแต่งแบบเอเชียและล้านนาคืออย่างลงตัวต้วยเย็นเรียบง่ายสบายตามากแต่ก็ก็ไหลใครถ่ายรูปตุ้นคอนเฟิร์มว่าแสงสวยกูมุมหรือว่าใครมานั่งหึงๆตีโซน walking space ก็ไลค่ะร้านเปิ้นเปิดแปดโมงถึงหกโมงเย็นพิกัดร้านปักหมุดใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมแล้วค่ะว่างๆอย่ามาลืมนั่งเช็คอินกันนะ